สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้อยู่กับช่องหมีนันธิดาชาแนลเช่นเคยนะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ด <laughs> สิไปเอาเห็ดทางสารคาม อยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะคะ เขตติดต่อกันกับอันพุทไธสงนะคะ บ่ไกลจากบ้านปานใด อาเพิ่นเก็บไว้ให้ แล้วเพิ่นเก็บมาฝาก มีเห็ดไค เห็ดปวกนะคะ แต่ว่าอันเห็ดแนวอื่นก็ออกหลาย เห็ดแนวอื่นก็ออกหลายนะคะ แต่ว่าอาเพิ่นเลือกเอาตั้งแต่เห็ดไคไว้ให้นะคะ เดี๋ยวลองไปเบิ่งกันว่าเพิ่นสิได้อิหยัง วันนี้สิไปกับกูต่อมกับน้องนัดนะคะ ตามไปดูกันค่ะ
ก็ทั้งนอนทั้งนั่งแล้ว กูปวดเอว กูก็นอนลง
มาเอาเห็ด มาเอาเห็ดอยู่อันพยัคฆ์ เห็ดไค
เฝ้ามันกุ้มเด้อเพิ่นว่า
<laughs> ย่าเฒ่าเฝ้าเห็ดไว้ให้
เพิ่นบอกย่าบอกแม่ เพิ่นไปวัด
น้องสาวแท้ๆของยายทวดแดง ยายทวดภู น้องสาว พี่น้องทางพยัคฆ์
เนี่ย ยังไม่เห็นดอก
หลานไพร่
หลานไพร่
ดี
เปิดเหี่ยวให้ท่านได้เขา
ยังไม่เห็น
นี่ มีแต่ดอกงามๆเลย
กูละว่าจะมีแต่เท่านี้แล้ว กูว่า
มันเก็บไว้ให้แม่ค่ะพี่น้อง
คือสินี่แท้ กูว่าคือจังมีแต่ดอกบาน กูก็มือบ่หันคำแฮงดอก เราก็เสียมาคำมัน
บ่เห็นหุงว่าซั่น
เออ เสียมาบายเบิ่งจังซี่
นั่น หนูเอาฝนมานำได้นี่
จังไงมีแต่ดอกบานแท้ซั่นดอก ซ้ำนี่มื้อเช้ามันก็จุ่มแล้วเนาะ คืนนี้
จ้ะ
มันสิสูบลูกออก
อันมาวางนี่ก็บาน
อันนั้นบ่ละฝนหัวบ่
บ่จ้ะ
เอาให้คุ้มเด้อ เพิ่นว่ามาเบิ่ง มาบอก เพิ่นบอกย่า แม่อีก้อย
จ้ะ
จักสิคุ้มบ่คุ้มล่ะ กูว่าจั่งซี้
ตาสะออน
ซ้ำนี่ล่ะ ซ้ำนี่ล่ะ มาเทื่อละซ้ำนี่ล่ะ เล็กน้อยก็สายไป
ตาเหลิมนี่ย่างมากเด้นี่ย่า
ฮะ
เพิ่นอันหนูปิ้งให้กินกับน้ำปลา หักบักพริกเม็ด แต่ว่าอันบักพริกใส่บ่ได้ดอก หักใส่ให้มันเป็นกลิ่นซื่อๆ
บ่ใส่
บ่มีแข้ว
ยังนี่ นี่ล่ะ
จ้า บ่มีแข้ว
อันนี้หมด
บ่เห็นหุงดอกพี่น้อง ความมัวๆ ฝนมาแล้ว
ฝนสาดใส่บ่ ลางเทื่อก็ว่า
ปาด อันนี้ก็แม่น นี่ก็แม่นเด้อค่ะพี่น้อง อาวเพิ่นไต่ไว้ให้
เพิ่นมาย่านมันยังสิแซ่บ
ปาด ออกคัก มีแต่เห็ดตะไคร้ เห็ดไคอยู่น่ะ
มันก็เห็ดไคแล้ว แต่ตอนนี้เห็ดละโงกมันเซาออกแล้ว
เขาไม่อยากเห็นตัวอีก
อันนี้ก็น้องเก็บมาเมื่อกี้ ก็บอกเป็นตามันเก็บอยู่นี่ เห็ดปวกก็มี
มันขี้คร้านแล้ว คันแม่นไปก็สิไปซาวหน้าซาว
บ้านอื่น
ยายสิไปหยังยายน่ะ
ยังว่าคันแม่นไป
เดี๋ยวอื่นก็เก็บ
ไปหาซาวกอหญ้า
เขามาเก็บเอาทุกอย่างเห็ด บัดนี้เขาก็เอากระต่าผ่านไหม
โอ้
กระต่าเสียผ้า เขาใช้
เห็ดซุแนวนะคะ เห็ดรวมน่ะ
เขาจะ
เห็ดน้ำหมากบอกไป
เอาเชือกผูกหูแล้วก็พายเอาเลย
โอ้
มันหลายปานนั้นบ่ ยามมื้อแลงอ้ายต้องไปเก็บ แตก อยู่บ้าน
มันเลี้ยงหลายนะ มันหลาย มันโคกไง บ่ว่าเตียนี่จักเตีย
ได้มาอีกแล้วกะต่าหนึ่ง เอาเก็บใส่ ได้สองตาแล้ว ดอกเห็ด
ต้องเทเลยจ้ะ
ความลงแหม เพราะ เออ นั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวดินมันจะเข้าซอกนะ มันจะเข้าทางง่ายน่ะ ปาด
ฝนตกใส่ ต้องงะๆ นะ มันค่อยแซ่บ ตำมุน
นี่เป็นเห็ดตะไคร้ ก็เห็ดตะไคร้นะ
ตำมุน ทำนี่ก็ได้หลายบาท
ถ้ามัน 3 โลเหมือนกันนะ
นี่นะ
อ๋อ ตัว
หลวงตาว่าฟ้าวเก็บเห็ดติ หลวงตาว่าแม่ออกฟ้าวไปเก็บเห็ด
เห็ดมันถืกฝนแล้วมันบ่งาม มันแห้งๆ มันบ่งาม
มันจะดอกบาน
เท่านี้ก็ โอ้ กินปานไหนเนาะ ฉันบ่ไปขายต่อ
โอ้ย บ่ขายแล้วเนี่ย ไปแจก ไปขาย มีแจกอันไทยคุ้มนั่นก็เบิดแล้วตัวนั้น
ที่แจกน้อง
ซุมน้อง พี่น้องอยู่หั่นน่ะ
พี่น้อง
เพื่อนน้อย
เมื่อคืนนี้น้องมีก็ว่าแม่ป่นให้แน่ ว่าซั่นก็เลยป่นให้สี่ห้าดอก
ได้ก็ละแกงละแกง
จ้า
แกง
ได้สามตาแล้วพี่น้อง ได้เห็ดไข่เลย
โทรศัพท์เพิ่นมาเปิดบัดนี้เดี๋ยว
ตอนนี้เราก็ได้เห็ดแล้วนะคะ สามกะต่า โอ้
เก็บง่าย
เก็บง่ายค่ะพี่น้อง <laughs> ไปเก็บเอาอยู่เฮือน <laughs> คันสิไปเก็บอันโคกนำเพิ่นก็คือสิโดนนะ ก็เลย ลาวก็เลยว่า เดี๋ยวสิไปเก็บมาไว้ให้ดอกว่าซั่น เทิงเงินไทบ้านเพิ่นไปเก็บก็ได้ซุคน เพราะว่ามันอยู่หัวนาแหมค่ะ อยู่หัวนา ก็เลย ลาวก็เลยว่าเดี๋ยวสิเก็บไว้ท่า ค่อยมาเอาว่าซั่น พอดีกับออกจากบ้านมา เพิ่นก็ออกป่ามาพอดี ได้มา เป็นเห็ดไคนะคะ เห็ด เอา เราบ่เอาเด้ เห็ดข้าวแป้ง เห็ดน้ำหมากจั่งซี้ เราบ่เอา เราเลือกเอาแต่เห็ดไคอย่างเดียว <laughs> เห็ดไค เห็ดปวก เราเลือกเอาแต่เห็ดอันเป็นราคา เพิ่นว่าเด้ เห็ดแกงนี่บ่เอา <laughs> แต่ว่าคนบ้านอื่นมาเก็บนี่ เพิ่นว่าได้เอาตะกร้า อันตะกร้าผ้าใส่เอา แล้วก็เอาอันเชือกห้อย อันคล้องคอออกมาว่าซั่น โอ้ย เห็ดออกคัก แนวอยู่แนวกิน คันมีโคกมีป่าก็บ่อึดแต่แนวกินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้าน ล้างเห็ดอยู่บ้าน แจกปันพูดกัน <laughs> ไปฝากพี่ฝากน้องนำนะคะ
มาแล้วมาเก็บ
ได้มา ตะกร้า อันนี้ดอกบาน เลือกใส่ อันนี้ดอกตูม ก็เริ่มสิบานนำก้นกันแล้ว
มันเก็บไว้ตั้งแต่ดึกสิลูก
เข่งส้ม
เอากระเม็นน้อยมาไป
มันเหี่ยวอยู่ฮะ
มันเป็นเห็ดปวก ดอกใหญ่คัก อันนี้อาเขียวเอามาให้นำก้นนี่ กะต่านี่
เด้อ กะต่าเฮาเด้อ
หึ
กะต่าเฮา
กะต่าเฮา
มีหอนเห็ดน้ำ
ล้างซอยกันติ
มีเห็ดผึ้ง
เยอะมาก อันนี้เอาแต่เห็ดไข่ได้นี่ บ่เอาเห็ดแป้ง
หอม
ล้างซอยกันค่อยเอาไปบ้าน แล้วพอดีเอาของมาให้เอง
กำลังคัดแยก กำลังคัดแยกเห็ดค่ะพี่น้อง ตาบอกว่าหาดังไฟปิ้ง อันนี้มันใกล้สิเน่า เน่าแล้วตัวนี้ เพิ่นเลือกออกเด้ ดอกใดกินบ่ได้บ่ต้องเอาไป เพิ่นซั่น แต่ว่าเพิ่นหาเก็บมา จะเก็บมาหยังซั่น เพิ่นว่าดอกบานเพิ่นบ่อยากเอาเด้ บัดนั้นยังเอามาอยู่ หลายๆ เพิ่นเลือกเอาพุ้นเด้ ครูต้อมสิเก็บเอาอัน แยกเอาเห็ดน้ำหมากไปแกงหั่นนะ อิหยังลูก ให้โยนเล่น ไปหาเรียนไปลูกไป บอกดื้อๆ เด้ เจ้าของวันเกิดก็ได้ เดี๋ยวบ่ได้กินเค้กเลยนี่ คุณอะ อันนี้ดอกบาน อันนี้ดอกตูม มีแต่ตูมงามๆ <laughs> เห็ดปวก ล้างเห็ดค่ะพี่น้อง ล้างเห็ด
ต้องไปหาฮอดเขาอังคาร เขาวันพุธ เขาวัน
บ่ต้องไปย่างให้เมื่อยเลยว่าติ เห็ดข้าวแป้งนี่เราบ่เอา ไปแกงให้แม่มันบ่ เห็ดน้ำหมาก แม่น ได้ยินบ่ล่ะลูก
บ่ต้องเงินไปได้ดอกคนนี้ เดี๋ยวกาวเดี๋ยวหลายบ่ต้องเงิน
ล้างเห็ดกันเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ขออนุญาตจัดการเห็ดก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ